สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ออดอย V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนอย่างใด การลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับRagnarok Landverse และ Ragnarok NFT Free to Earn สายฟรีก็เล่นได้นะ หารายได้ได้ อันนี้ก็อยู่กับนะ ฟูลมูนปาร์ตี้บาเรียนนะ ชั้นหนึ่ง อันนี้เราก็ย้ายที่เก็บเวลนะ อยู่ป่าลิงประมาณวันหนึ่งนะ เพราะว่าจริงๆมันเลเวลใกล้กันลิงก็30กว่า ที่นี่ก็30กว่า มีตัว40ถ้าชั้นหนึ่งอาจจะมี2ตัวนะ อันนี้ก็มาปาร์ตี้กันนั่งดูดกันนะ แต่รู้สึกว่าไอ้ตัวนี้ผมจะโดนตีนะ ผมไม่มั่นใจว่ามันคือตัวอะไรที่มัน auto นะ ปูเหรอ ผมก็ไม่มั่นใจว่าตัวอะไรที่มัน auto เก็บกองเก็บกองเก็บกอง นะ แต่มันมีตัวตีอยู่แล้ว ถ้างั้นตัวมันจะไม่เลือดลดนะ ที่นี่นะก็ น่าเบื่อหน่อยที่สุดก็คือไอตัวไอแมงกะพรุนนะ ไอแมงกะพรุนนี่คือเราตีไม่โดนนะ คือมันเหมือน AGI มันสูง มันไม่เหมือนภาคเก่าๆนะที่จริงๆตียากที่นี่ก็คือจริงๆ ถ้าเป็นภาคเดิมๆก็จะเป็นไอตัว แมงกะพรุนนะ แต่ที่นี่แมงกะพรุนตี โอ้โห ดูบอทว่าไอ้นั่นเยอะแล้วนะ บอทแม่งเดินกัน4ตัวนะ โอ้ยแยกย้ายนะ โอ้ ต้องไปเก็บล่างขวาพอได้ตีหน่อยนะ ไปเก็บเวลล่างขวาเนี่ยพอได้ตีหน่อย ไอ้แมงกะพรุนนี่ตีไม่โดนเลยนะ ฟัน4ทีมิด4ที โอ้โห เซ็งมาก แต่ไม่วุ่นวายเหมือนโยโย่โยโย่ป่ามันบังนะ แต่ที่นี่คนเยอะมาก อันนี้ drop กล่อง40นี่นะตัว drop กล่อง40มี2ตัวมีไอ้นี่กับ ไอ้ตัวนะ3ตัวนะก็ปูนะ แต่ไม่เท่าไหร่ตัวนี้ โอ้โห แต่ว่าเราไม่ได้ฟันนะ วุ่นวายมากตรงนี้นะ โอ้โห เดินมาที่เดิมไป ถ่ายรูป โอ้ เราก็จะอยากให้มันลงไปข้างล่างนะ เนี่ยดูเดี๋ยวเราฟันนะ 1 2 2 3โอ้แทบจะฟันไม่โดนอ่ะ ฟันไม่โดน โอ้ย ปวดหัวแล้วเกินในตัวนี้ เดี๋ยวไปฟันมันเลยแมงกะพรุนอ่ะ คู่นี้มอนเยอะเว้ย มอนเยอะ วันนี้ เราเผื่อจะได้การ์ดไฮดงไฮด้าบ้างนะ ไปฟันมัน การหลงปิ้งเนี่ยตกใจการหล่นยังซ้อมก่อน ตืดตืดตืดนี่ อยู่แถวนี้แหละนะ ก็ย้ายที่เก็บเวลตามระเบียบ นี่โอ้โหคนก็วุ่นวายนะตามสภาพดันใหญ่นะ บอทละนาวเลยนะ โอ้ยได้กล่องแน่ คงคนขายบอทคงรวยนะ ในนี้มันต้องน่าจะมีบอทเสียตังค์น่าจะ 30% นะ เพราะคนเล่นแล็กส่วนใหญ่ก็เปิดบอทฟรีกันนะนี่ แต่คนเปิดบอทไม่เป็นก็ซื้อบอทเอา ก็จะประมาณนี้ก็วันนี้ก็โอเคนะไม่ค่อยกระตุกนะผมใช้ PVN โฆษณาใช่ไหม PVN อะไรนะ PVN Blue PVN เซิร์ฟญี่ปุ่น1นะก็ไม่ค่อยกระตุกเท่าไหร่เล่นได้อยู่นะแต่พอ 4-5 ทุ่มทีไรต้องไปทุกทีนะ โอเคก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะวันนี้เราก็มา Full Moon Party Byalan ชั้น1นะ ก็เจอกันใหม่ EP หน้าแล้วกันนะ เผื่อจะมีอะไรดีๆ โอเคเจอกันใหม่บ๊ายบาย